สวัสดีครับสวัสดีคนสวัสดีทุกคน
เย่เย่เย่ไม่ว่างจริงๆอเล็กอเล็กอเล็ก
จุดไฟใส่น้ำแข็งมึงลองยัง มันก็ต้องละลายถูกปะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เปิดมาปุ๊บระเบิดครับ
ระเบิด
มีไหมสีแดงมีไหม
มี
อ่าดำมีไหม
มี
ชมพู
มี
นี่ไงหน้าสี
กูไม่กลัวกูมาบ่อย
เช้าลงก็พี่ขนาดนี้เลย
โอ้โหโอ้พี่กูลิ้นไปแล้ว
มาสู่โต้จุน
มา อ่ะฟัดโลด้าอีกคน
คัดครับ
เออ